อรุณสวัสดิ์สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม PMBangka แอนเช่นเคยครับ เย้ ก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองก็อยู่ช่วงของการรีวิว แอดออน ที่มีชื่อว่า New Player Animation ครับ V ศูนย์จุดหก และ Steve นั่นเองนะครับ เย้ ก็เป็น Animation ของการต่อสู้แบบ คือแบบ อ่ะ ผมจะมารีวิว แอดออน แบบนี้เลยนะ ก็รีวิวอันแรกเลยครับ เราจะปรับบุคคลมุมมองไปคนบุคคลที่สามนะครับ โอเค มา แบบอันแรกเลยครับ คือนี่นะครับ ท่าการต่อยเห็นไหมเออสุดยอด เดี๋ยวมาดูท่าการย่อนะครับเห็นไหม ย่อสุดยอดมากโอเค นี่คือการย่อนะครับ เราจะกดปุ่มย่อโอเคเนี่ยย่อ มันก็จะมีอ่าแอนิเมชันของอาวุธด้วยนะครับแต่ผมก็รีวิวนี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการวิ่งนะครับ แบบเดินธรรมดาเห็นไหมเฮ้ยเดินเมื่อโคตรสมจริงมากครับ มันจะมีรองเท้าเท้าแยกด้วย ไม่เหมือนกับ Minecraft อ่าเวอร์ชันเออไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เหมือนกับ Minecraft อ่าอะไรก็พูดอะไรวะ ถ้าไม่ลง แอดออน นี้คือ มันไม่ค่อยสมจริงครับเพราะมันหนืดมากคือแบบมันไม่แขนไม่ค่อยขยับไงมันติดหนึบอะไรแบบไม่รู้ครับโอเค พอใช้ แอดออน นี้แบบแม่งสุดยอดมาก คือทำให้สมจริงยิ่งขึ้นมา ต่อไปเราจะมาดูวิธีการไม่ใช่ เราจะมาดูเอฟเฟกต์การวิ่งนะครับ เห็นไหมโอ้โหโดน damage ไปหนึ่ง โดนกระบองเพชรโอ้โหระวังระวัง โอเคหนึ่งสองสาม โอเคค้างอ่ะเห็นไหมการวิ่งปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเราสามารถกระโดดแล้วโอ้ยโคตรสมจริงอ่ะโอเค โอเคต่อไปต่อไป โอเคเราจะไปดูส่วนของอาวุธนะครับ เออยังไม่มีแบบยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังมีอีกเออปรับมุมมองคนบุคคลที่สามก่อน ยังมีอยู่นะครับมีนี่ท่าทางของการว่ายน้ำนะครับเห็นไหมโอ้ยโคตรสมจริงอ่ะอือหืออ๋อว่ายน้ำนะครับนี่ตามจริงนี่คือผมไม่ได้ว่ายน้ำนะฮะผมไม่ได้กดพอกดวิ่งก็จะว่ายน้ำจริงๆนะครับอ๋อไม่ใช่ว่ะ อ๋อตัวนี้ว่ายน้ำแล้ว อ่ะโอเคเฮ้ยโคตรสมจริงอ่ะบทเสร็จท่าทางเนี้ยโอ้โหโคตรเจ๋งและไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับจะมีท่าทางของการโดนไฟไหม้นะครับดูนะ เห็นไหมโอ้โหแบบโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนเออ โอ้ย โอ้ยเกือบตายเมื่อกี้โอเคขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ต่อไปก็ดูท่าทางของอาวุธต่างๆเออเยอะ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  ยังมีท่าทางหนึ่งเป็นท่าทางของการปัดอ่าปัดฝนปัดอะไรปัดน้ำฝนจากแขนเสื้อเออผมจะปรับให้ฝนตกนะครับดูนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่าไม่ตกโอเคเดี๋ยวผมขอไป หาฝนแป๊บไม่จะหาเสียงโอเค ไปเรื่อยๆฮะโอ้โห ไหนฝนตรงไหนไม่ตกบ้างเลยอ่ะอือหือฝนไม่ตก แต่ว่ามันจะมีท่าผมไปไปหาฝนนะนะ ไปหาที่มีฝนตกแป๊บนึงครับผมปรับมองไปคนบุคคลที่หนึ่งก่อน ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ยังมีท่าหนึ่งครับมันสามารถมีท่าบินด้วยนะเออผมลืมรีวิวบอกด้วยนี่ปึ๊บ นี่คือวิธีการเดินนะฮะเห็นไหมแล้วผมจะดูวิธีการบิน เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องหาที่ที่เหมาะเห็นไหมมันจะมี มันกดลูกศรข้างล่างนะครับเห็นไหมดูนะหนึ่งเห็นไหมวิธีการบินโอ้โหโคตรสมจริงอ่ะ มาต่อไปวิธีการบินแล้วเราจะกดให้มันวิ่งนะครับ กดรูป รูปวิ่งนะครับเห็นไหมบินโอ้โหบินอุลตร้าแมนอ่ะอือหือจ้าตาตา โอ้โหบินไปครับบินเถิดท้องฟ้า โอเคทิ้งอาวุธนั่นแหละไม่เป็นไร เรามาดู แอดออนก่อนโอเค เห็นไหมเดี๋ยวไอ้ไหมไอ้ไหมเดี๋ยวผมจะลงลงข้างล่างดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงถอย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 ไม่ไม่เดินหน้าไม่เดินโอ้โห ช่างตอนนี้ไม่ โหลดช้ามาโหลดโหลดช้ามาเลยครับแมป โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไหนวะอ่ะเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้อยู่นี่ เดี๋ยวผมเดินตาก เดินตากฝนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปรับพักนะครับ เดี๋ยวจะทำท่าทางแบบการปัดฝนอยู่ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอขึ้นบนน้ำก่อนเห็นไหม สมจริงยิ่งขึ้นโอ้โหบิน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 เห็นไหมแบบนี้ใช่ไหม เห็นไหมวิธีการแบบปัด โอ้ยเหมือนกับการปัดฝนแบบโคตรเท่โอ้โหสุดยอด โอ้ยกว่าทำได้นะ โอเคไปต่อไปไปไปส่วนของอาวุธนะครับ เอออาวุธอยู่ไหนวะเออลืมลืมลืมไปไปไปบินเหินโตท้องฟ้าอันไกลโพ้นมาแล้วจ้าโอ้โหแมปโหลดช้ามาก โอ้โหมาไปตรงนี้ต่อ ก็จะมี ไม่ใช่มีอย่างเดียวนะครับจะมี โอเคต่อไปก็จะเป็นการใช้อานม้า เป็นท่าทางของการขี่ม้านะครับเดี๋ยวผมขอปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดแป๊บนึงนะครับ สวยโว้แหละโอเค ปึ๊บ เอาอานม้ามาครับ เออ จะเล็กๆหน่อยๆก็ต้องขอไปนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เอาทำไมมันรักก่อนก่อน รักก่อนสิรัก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 โอเคมันรักแล้ว ต่อไปให้เราเอาอานม้าใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับบุคคลมุมมองบุคคลที่มุมบุคคลมุมมองบุคที่สามนั่นเองครับทำไมพูดลิ้นพันจังวะ เออต้องขอไปจริง เห็นไหมจะมีท่าหืดด้วยนะครับ เหมือนสนใจอย่างเห็นไหมดูนะโอ้ย อย่างโคตรเท่อะโอเคเดี๋ยวผมโอ้ถอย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 โอ้มันชนอะไรวะโอเค กดอือโอ้โหมาดูนาเมจไปโอ้โห โทษทีโทษทีโอเคไหมโอ้โหสมจริงยิ่งโอ้โห สมจริงสมจริงสมจริงอยู่ ใช้ได้อยู่นะครับโอเค ไป มุมคนมุมมองบุคคลที่หนึ่งมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะไรเอ้ยปรับมาได้พูดแบบนี้ปรับเลย พูดยากครับ โอเค โอ้โหตอนนี้มันโหลดช้ามากนะครับ โอเคไปต่อไปต่อ วิ่งมาเลยวิ่งไอ้ไหมโคตรสมจริงอ่ะ ต่อไปก็ต่อไปเขาจะมีพวกของทาเดนนะครับแล้วก็มาผมจะมารีวิวอุปกรณ์ต่างๆนะครับจะมีอะไรบ้างเริ่มต้นจากเปียกไม้ครับเปียกไม้โอเค เปียกไม้ shovel แล้วก็ดาบไม้ขวานไม้ ถ้าเราดูแบบมุมมองแบบนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยมีแอนิเมชันนะครับเราจะต้องไปดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ และถ้าสมมุติเราวิ่งนะครับมันจะมีแอนิเมชันด้วยเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็กดเห็นไหมโอ้โหโคตรสมเจโคตรสมจริงอ่ะเท่บ้าเลยวะโอเคโอเคเห็นไหมโอ้โห โอ้ยไม่เยอะ เมื่อเราวิ่งใช่ไหมครับมันจะอ่าเอาดาบไว้ด้านหลังนะครับเห็นไหมเอฟอาเห็นไหมมันเป็นดาบที่ว่าสามารถเบาที่สุดนะโอเค เดี๋ยวผมขอไปที่ต่อไปจะเป็นส่วนของขวานนะ เย่ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเปียกก่อนเปียกเห็นไหมดีการขุดปึ๊บ เฮ้ยขุดสมจริงอ่ะเห็นไหมปึ๊บโอเคมาต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ที่ทำสวนนะโอเคต่อไปโอ้ก็สมจริงอยู่นะ อ่าต่อไปก็จะเป็นโชเวล โอ้โหโอเคได้ได้ได้ผมชอบที่สุดคืออ๋อนี่ขวานเนี่ยผมชอบ จะมีท่าการการตัดด้วยนะครับเห็นไหมโอ้โห มา ไปเราไปดูที่ต้นไม้เลยกันครับ เราไปตัดต้นไม้ที่ต้นไม้เลยไม่การไม่เสียเวลาแต่พูดความบำเพลงวิ่ง มาเห็นไหมโอ้โหแอนิเมชันสุดยอด ผมชอบอ่ะโอเคมาตรงนี้ละ โอ้โห แป๊บหนึ่งครับผมขอปรับเป็นบุคคลมุมมอง อ๋อมาไหมเฮ้ยจะมีท่าทางแบบนี้ด้วยโอเคยกมันจะยกมือเลยนะครับแบบการเบื่อเห็นไหมการการตัดไม้ อ๋อนี่ใช่ดาบเนี่ยนี่ดูนะท่าทางการตัดไม้โอ้โหสุดจริงโคตรโหดโหดตัดไม้อือหืออือหือ มันจะเป็นแบบทุกอันนะครับบางอันเดี๋ยวผมจะไปอ่ะไปส่วนอาวุธอันต่อไปเลย ไป โอ้โหมันช้ามากอ่ะ มาวิ่งไปเลยวิ่ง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 เหมือนพี่ตูนอือหือโอ้โหโอ้โหมาครับจังหวะนี้อือหือจังหวะนี้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้ก็วิ่งฮะวิ่งวิ่งวิ่ง มา มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับก็ ไอ้เจ้าเอ๊ะแป๊บ ขอเก็บของแป๊บ ไอ้พวกกบเป็นหินนี่ก็จะเหมือนกับอ่า ก็มันจะเหมือนกับ พริกไม้นะครับแบบมันก็เหมือนนั่นแหละเพราะว่าแต่ถ้าขวานมันจะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะมันก็เหมือนเดิมโอเค มาดูส่วนของดาบเหล็ก นะครับ และที่ผมชอบก็คือตอนสุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวผมจะบอก มาดูนะครับ เห็นไหมท่าทางการฟันดาบ เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บโอ้โหสมจริงอ่ะพอเรากดค้างนะ โอ้โหมันก็เหมือนเดิมโอเคก็เหมือนนะครับตัดขวานธรรมดาเหมือนกับ ก็เหมือนกันนะครับ ทุกทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอเคไปเก็บของต่อ ต่อไป แต่ว่าถ้าทางการวิ่งก็จะเปลี่ยนนะฮะดูนะ เมื่อเราถือไอ้เจ้าดาบนะครับพอเรากดวิ่งจะดาบนี้ก็จะติดเดี๋ยวแป๊บนึง พกเอฟ ไปไหม เอาเหมือนเดิมเหรอผมนึกว่าอ๋อต้องเป็น ต้องเป็นเพชรไหมวะดาบเพชรใช่ปะเดี๋ยวผมก็ขอลองไปดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนท่าทางไหมแบบ คือถ้าเป็นแบบของหนักๆแบบดาบเพชรอะไรแบบผมลองเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะลองดูก่อนลองดูก่อนเพื่อความมั่นใจ อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้เปลี่ยนท่าทางนะครับผมปรับเป็นบุคมุมบุคคลมุมมองที่สามนะครับโอเค พูดจนลิ้นพันมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมดูเห็นไหม ถือแบบนี้อ่ะโอ้โหโคตรสมจริงโคตรสมจริงนะก็เหมือนนะดาบเพชรกับดาบ Netherite ก็เหมือนกัน ที่ผมยกตัวอย่างเป็นดาบ Netherite เพราะว่าโอ้ดาบ Netherite เออผมไม่แนะนำเลยมันก็เหมือนกันนะ โหดาบนี้ไปเก็บดีกว่า แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของอาวุธด้วยนะครับ คือนี่ trident นะครับเรานี่ trident มาเอา มันก็จะเปลี่ยนแบบ มุมมองของเอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนมุมเห็นไหมเป็นรูปร่างหน้าตานะครับเห็นไหมพอเรากดปา เห็นไหมมันจะปาไปอีกข้างหนึ่งแล้วพอเรากดปาปุ๊บโอ้โห สมจริงมาไปดูบุคบุคคลมุมมองที่สามกัน <coughs> ไปไปดูเลย <coughs> ดูนะครับ เห็นไหมโอ้โหโคตรสมจริงอะแต่มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเยอะแค่เปลี่ยนท่าทาง นิดหน่อยๆโอเคปาทิ้งศูนย์แล้วแต่ที่แต่ว่ามันสามารถ <coughs> เดี๋ยวผมขอ enchant แป๊บนึง ผมปาไปไหนได้วะ โอเคก็ไปสนใจไหม มาต่อไปผมก็ยกตัวอย่างของลูกธนูนะ ปรับ game mode ดีกว่าผมขี้เกียจนะ มาปรับธนูเลย แล้วก็จะมีท่าทางการวางบล็อกครับแล้วผมก็เอาธนูก่อนเอาธนูแล้วก็จะมีโล่ โล่ก็จะเปลี่ยนท่าทางด้วยต่อไปก็ trident trident โอเคถือแล้วก็จะมีปีเอเรท่าด้วยนะครับแล้วก็เบ็ดตกปลาโอเค แล้วก็เอาลูกธนูไหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเคขอดูอะไรเดียว มาเห็นไหมท่าทางการยิงธนูมันก็จะเปลี่ยนไปแต่พอยิงเห็นไหมเราเราจะไม่ธนูนะครับพอปุ๊บเออเดี๋ยวมาเลบุคคล มาดูบุคคล คนที่สามนะครับ เห็นไหมโอ้โหท่าทางการยิงธนูมาหนึ่งสองสาม โอ้ยโคตรสุดยอดเออมาต่อไปการต้องการนะครับโอ้โหเหมือนกับของในคอมเลยอะ เมื่อก่อนมันแบบของในมือถือมันจะกันแบบตรงๆใช่ไหมแต่ในเมื่อลง แอดออน นี้เข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกับของในคอมเลยสุดยอด ผมชอบผมชอบแบบนี้โอเคแต่ว่าการถือ trident นี้ก็จะไม่มีแบบนี้อย่างเดียวนะครับพอเรากดวิ่งไงครับเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหอ่ะพอเรากดวิ่งไงครับเฮ้เห็นไหมสุดโคตรเท่เหมือนใน Minecraft Animation เลยมันถือ trident แล้วก็มันจะวิ่งแบบโอ้ โอ้โหจบ เดี๋ยวผมก็ โอ้โหสุดยอด และที่สำคัญนี่คือผมว่ามันสุดยอดคือ Trident เนี่ยผมชอบที่มือมันชอบเอาไว้ข้างหลังอะ เดี๋ยวผมทำให้ดู โอ้โห map โหลดไม่เสร็จโอเคเนี่ยผมชอบแบบนี้โอเค โอ้ยแบบนี้โอ้ยมันพูดท่าทางแบบนี้ด้วยเมื่อกี้มันดูเขาดูเท้านะครับ สตีฟดูเท้า <laughs> เฮ้ยแปลกโอเคไปไป ไปไปไปต่อไปต่อ อันนี้ขอเก็บไปก่อนนะครับเอ้ผมขอเก็บโล่ไว้ก่อน โอเค Trident นี่ขอขอขอเก็บนะครับ โอเคเราก็จะขอไปดูส่วนของดาบนะครับเดี๋ยวจะ อ่าเออไม่รู้ไม่ดูท่าทางการวางบล็อกทีนะครับโอเค มาดูท่าทางของการวางบล็อกนะครับอ่าเห็นไหมวิธีการกระโดดแบบแม่งสุดยอดมากโอเคมาดูการวางบล็อกนะเห็นไหม ถ้าเป็น Minecraft ธรรมดาก็ได้ไม่ลง add-on นี้มันก็ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ แต่พอลง add-on นี้โอ้โหสมจริงยิ่งขึ้นอือหือ แต่ถ้าเป็นในแบบถ้าไม่ลง add-on นี้มือจะแข็งนะครับแล้วก็จะวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกับอ่าอะไรวะ เหมือนกับมือแข็งมันเหมือนมือเกร็งอ่ะโอเคมาอันสุดท้ายนะครับไม่อันสุดท้ายดิเดี๋ยวปีเอลิต้าก่อน เออปีเอลิต้าเดี๋ยวแป๊บนึงปีเอลิต้าก่อนปึ๊บเห็นไหมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูโชว์เทพ โอเคแป๊บหนึ่ง โอ้โหค้าง กดปุ่มกระโดดเดี๋ยวแป๊บ กดปุ่มกระโดด โอ้โหบินอย่างสมจริงอ่ะ มันไม่เปลี่ยนนะแต่ว่าถ้าถ้าถือเป็น Trident มันจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราเราต้อง enchant ก่อนนะมันเป็นรับทายนั่นเอง แป๊บหนึ่งผมขอ enchant ก่อนนะครับ ขอ enchant เวลาสักครู่ ไหนวะ ไม่ใช่แบบนี้นี่ไงเล็บไทย ผมขอ enchant แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งผมขอหา Trident ไม่ใช่ anvil เออพูด Trident บ้าเลยวะเออ ปึ๊บอืม enchant ปึ๊บเดี๋ยวผมขอไปลงที่น้ำก่อนนะครับ ไม่รู้มันจะเปลี่ยนไหมแต่ว่ามันเปลี่ยนนะฮะ โอ้ขึ้นดีกว่าผมว่า ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหสุดยอดเอียงซ้ายเอียงขวา โอ้โหขึ้นไป อือหืออ่าเห็นทะเลแล้วไปต่อไปต่อไปต่ออือหือ ความเหล็กก็มานะครับ เฮ้ยเฮ้ยมาถึงทะเลสาบแล้วเฮ้ยเกือบใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้ยเออ ปึ๊บ โอเคหนึ่งสองเรากดปลา Trident นะครับ ปึ๊บโอ้โหแต่ลืมกดบินนะไม่เป็นไรก็ได้อยู่นะครับแต่ได้เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้มันจะทำท่าแบบการแบบการแทงนะครับเมื่อกี้ แบบคือแบบจะถือแบบปุ๊บไป เดี๋ยวผมทำให้ไม่รู้อะทำทำได้แค่เนี้ย โอเคได้แล้ว ไม่รู้ปีได้ทำเปลี่ยนไหมแต่ว่าก็เปลี่ยนนะครับวิธีการบินเนี่ย มาก่อนที่จากกันผมก็จะโชว์อันนี้ให้ดู เห็นนะครับเห็นไหมสุดยอดไหมแล้วพอกดเอาวิ่งนะครับจะแบบแบบนี้เห็นแป๊บนึง เห็นไหมโอ้โหโคตรสมจริงอ่ะมันเอาโล่มาป้องกันแล้วเอาดาบ วิ่งตามอ่ะแบบเดี๋ยวผมเอาอีกทีอ่านโคตรสมจริงอือหือ เหมือนจะออกไปรบเลยฮะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆก็ขอไลค์คลิปนี้ขอ ประมาณสิบไลค์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมไม่เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ผมก็มาไปไปส่วนของการลงแอดออนนะครับ โอเคลิงก์จะวางใต้คลิปนะครับ โอเคเราก็มาอยู่ในส่วนของการลงนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นส่วนของ แอดออน New Player นะครับ Animation วี หก อันนี้ครับเราก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเห็นไหมจะมีท่าทางต่างๆนะครับเห็นไหม เห็นไหมมีท่าทางการปัด ฝนในทักอย่างเนี้ย อันนี้ก็จะมีผ้าคลุมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็สอนลงท้ายสอนลงสอนปรับท้ายคลิปนะครับโอเค เห็นไหมก็จะมีท่าทางแบบนี้นะครับเห็นไหมสุดยอดอ๋อที่ผมท่าทางแบบนี้ผมไม่มั่นใจผมทำไม่ได้อะผม โอเคไปต่อ โอเคไปลงกำลังเลยครับโอเคเห็นไหมจะมีท่าทางการว่ายน้ำแล้วก็ถูกไฟไหม้แล้วก็การขี่ม้านะครับแล้วก็จะมีท่าทางการบินต่างๆเห็นไหม แล้วก็แต่เธอผมลืมรีวิวท่าตกแต่ที่สูงด้วยแต่ไม่เป็นไร ส่วนเดี๋ยวเขาเขารีวิวเองแหละโอเคไปไปต่อ เห็นไหมวิธีการตัดต่างๆวิธีการขุด เออท่านี้ผมทำไม่ได้โอเคนี่เห็นไหมพอเราวิ่งเห็นไหมถือดาบอันนี้อันนี้คือเป็นดาบผีนะครับอันนี้คือเป็น ดาบเพชรเมื่อเราวิ่งเราจะป้องกันโล่ด้วย อันนี้คือการใช้ธนูในการวางบล็อก อันนี้คือการใช้ทาเด่นนี่คือการปา นี่คือการวิ่ง นี่คือการนอนนะครับ เออเออผมก็รีวิวด้วย โอเคไปต่อลงข้างล่างคลิปนะครับคือเขาเดี๋ยวผมก็สอนนะ โอเคเลือกไอ้ตรงเวอร์ชันนะครับ ผมเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุด สองสองหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชันแบบเป็นอัปเดตมาแล้วก็กดตรงนี้นะครับและกดปุ่มดาวน์โหลดเลยแล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มันดาวน์โหลดเสร็จเห็นไหม เราจะได้ไฟล์แบบนี้มา กดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคเราได้ไฟล์แบบนี้แล้วก็กดที่ไฟล์นะครับ กดใช้ X File Explorer นะครับ ทุกครั้ง อ่าผมว่าผมเข้าไป X File Explorer ผมขอปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ <coughs> โอเค มาหนึ่งขอใน R X File Explorer แป๊บหนึ่งโอเค นี่ไง X File Explorer กดออกก่อน โอเค กด X File Explorer นะครับ คุณจำเป็นต้องมี X File Explorer นะครับ เพื่อมันจะเปลี่ยนชื่อต่างๆได้ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แต่เราแค่กด อ่ะเราโหลดคุณดาวน์โหลดไว้ที่ไหนก็กดไปที่นะครับ ผมกดไว้ที่ดาวน์โหลดนั่นเอง
Always do it on my own, so I gotta get through it.
โอเคมันก็จะได้ ไฟล์นี้นะครับ ไอ้เจ้า
And the only thing I know is to love what I'm doing.
อ่า New Player วีหก เนี่ย
Never give up, never slow, till I finally prove it.
เนี่ยกด ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ครับ แค่กดเข้าไป แล้วก็ได้แล้วโอเค
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
แบบนี้นะครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
เนี่ยผมขอตัด ต่อ
Never looking back, I'ma keep myself on track.
คลิปมัน หน้าจอใหญ่นะครับ
Keep my head up, staying strong,
ตอนนี้หน้าจอใหญ่แล้วนะครับโอเคเพราะว่า
always moving on.
ถ้าเราอัด
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
คลิปไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ปรับให้มันหน้าจอ
Push myself to be the best, die with no regrets.
ใหญ่ คือ ท่านผู้ชมอาจดูแล้ว มันอาจจะมอง
Live with every breath, see my message start to spread.
ไม่เห็นนะครับผมเลยต้องปรับแบบนี้ก่อน
And I had so many dreams,
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ครับก็ขอ
then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
ขอเวลาไปการทำคลิปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ก็รอ achievement มานะครับ โอเค ตอนนี้ก็กำลังมานะครับ import โอเค ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้ว ผมไม่สามารถลงซ้ำได้ โอเค มา เรากดที่ setting นะครับ และเราจำเป็นต้องกดที่ Resource Pack และกดที่ตรงนี้ และกด ถ้าสมมติเราขึ้นแบบนี้เราต้องปรับขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค เราก็ไปไปส่วนของการเข้าโลกนะครับ ส่วนคนที่เข้าเข้าไม่เป็นผมก็จะสอน เนี่ย กดตรงนี้ แล้วก็กด Q เนี่ย New World ต่างๆ เข้าไป โอเค ตอนนี้มันกำลังจะดาวน์โหลดอยู่นะครับ โอเค เราก็ต้องเข้าที่ Resource Pack นะครับ นี่ เห็นไหม New Player Animation วี หก Steve รูป Steve นะครับ แล้วก็ อ่ากดอะไรก็กดไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิด ยู เอส Pental ด้วยนะครับ เปิดด้วย มันมีไอเทมด้วย ไอเทมต่างๆ ไอเทมจะอ่าในตัวเกมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมดนะครับ โอเค ก็ ก็เป็นการเสร็จเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และขอไลค์คลิปนี้สิบไลค์เหมือนเดิม เฮ้ย พูดกี่ครั้งวะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย